สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สถานีโทรทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวและกีฬา ที สปอร์ต เจ็ด นำท่านผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นี่เป็นนัดที่สองครับของทีมชาติไทยที่จะลงสนามเจอกับ คิวบานะครับ นับถอยหลังครับ เกมเริ่มขึ้นครับ ของไทยเองก็มีรณชัยจูวงสุขนะครับ นี่ครับ พยายามเอาตัวบังบอลไว้แล้วยิงยัดเข้าไปในมุมอาจจะแคบไปนิดนึงครับ โดนเควินรุยด้าครับ ป้องกันเอาไว้ได้ครับ สลาวุธจะให้ทางมูฮัมหมัดโดนคิวบาตัดได้ ทางซ้ายนั้นมีทางโคติยาโอ้โหแล้วยิงลูกนี้ เป็นประตูเลยครับ อือหือคริสเตียนบาเลียนเต้ฮะอภิวัฒน์จันเจริญครับ ให้มาจิรวัตรไหลต่อกลับมาแล้วยิงลูกนี้เอาคืนกลับมาได้ครับกิตอรัญสัญลักษณ์ครับ โอ้โห ทีมเวิร์กสุดยอดมากๆครับจังหวะนี้
การเจอกันในนัดก่อนเนี่ยก็เราเป็นตกเป็นฝ่ายตามหลังแบบนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็พลิกสถานการณ์แล้วชนะไปแปดต่อห้าคราวนี้ก็หวังว่าจะเป็นหนังม้วนเดิมนะครับดูครับวิ่งมาแปรเหน่งๆนะครับ โอ้แบบนี้เควินรูเอด้าก็หมดสิทธิ์เซฟเหมือนกันครับเอาละครับขยับมาหนึ่งต่อหนึ่งครับไทยกับคิวบา
เข้าไปช่วยแล้วอ้าวยกบอลหลบไม่พ้นครับรณชัยหลุดเข้าไปได้แล้วยิงลูกนี้โชว์ดูครับป้ายอดเยี่ยมมากครับ มาเบียดเสาแล้วชนเสาเหลี่ยมในนะฮะแล้วเข้าประตูให้ทีมไทยขึ้นนำสองหนึ่งครับ
เควินรูเอด้าแต่ว่าความแรงของลูกครับ
เสาไกลมีมารอแล้วครับเนี่ยครับโอ้โหทีมเวิร์กยอดเยี่ยมมากครับ สุภวุฒิเทียนกลางครับ โอ้โหหนีตัวประกบได้ครับขยับทำเถือนทำทำเหมือนว่าจะถอยนะครับแต่ว่าพุ่งไปข้างหน้าแล้วเป็นจังหวะที่จิรวัฒน์เองก็เห็นอยู่แล้วเหมือนกันนัดแนะกันไว้อยู่แล้วนะครับ
ดูแนวรับของคิวบาครับ โอ้โหเสาสองไม่มีใครเลยไปยืน เทมาทางตรงกลางหมดเลยนะครับ
สุพุทธ สุภวุฒิอ้าวโดนตัดมาได้แล้วยิงลูกนี้โอ้โห มาหลอกยิงดีด้วยครับมริยอน เข้าไปปั๊มแย่งบอลจากสุพุทธเทียนกลางด้านจากด้านหลังนะฮะ แล้วบอลทะลักมาเข้าทางของมริยอนพอดีครับ ครับคิวบาเขาก็ยังไล่มาบีบสูงอ่าแล้วแล้วพลาดอีกครั้งหนึ่งโอ้โหแล้วโดนทำตูตีเสมอเลยครับ เป็นไดยันคอร์ติยาครับ ถือว่าใกล้เคียงฮะ อ่าแล้วครับเนี่ยครับเขาคิกอินเข้าไปแล้วก็ปล่อยให้เวลาหมดนะครับ
สุดท้ายจบครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่สามประตูต่อสามนะครับ
เกมเริ่มขึ้นครับพาเนเดสครับ อลงกรจันทร์พรครับให้แล้วโอ้โหยิงลูกนี้เด็ดขาดจริงๆครับสุพุทธเทียนกลางโอ้โหมุมนะมีอยู่นิดเดียวแล้วไกลด้วยครับ
โอ้เป็นการแก้ตัวจากความผิดพลาดที่ทำเสียประตูครับนี่ครับเอาคืนซะเลย
วรศักดิ์ครับให้มาแล้วยิงลูกนี้เข้าประตูไปครับอิทธิชาประภาพันธ์โอ้โหสองประตูของไทยในครึ่งหลังนี้ได้มาจากการซัดไกลครับ
มันแหวกช่องตรงนั้นนะครับยืนกันอยู่แนวรับของคิวบาครับ เอี้ยวหลบนิดเดียวนี่หายเลยนะครับ
ต้องขยับช่วยครับเรียกอิทธิชาแล้วยิงอีกครั้งนึงแล้วเป็นประตูด้วยโอ้โห อะไรจะแม่นขนาดนี้ครับ อิทธิชาประภาพันธ์ โอ้โหยิงไกลจริงครับสิบกว่าเมตรนะฮะ
ยิงเรียดนี่ล้มยากอยู่แล้วครับผู้รักษาประตูด้วยความแรงนะครับแม้ว่าจะดูไม่ห่างตัวแต่ว่าก็ดีพอที่จะเป็นประตูครับอ่าแล้ว
มาด้านในมาร์ติเนสโดนรุมอยู่สามแล้วเสียบอลด้วยมูฮัมหมัดอาครับจิ้มบอลผ่านไปได้ทางขวามีอิทธิชาให้ไหมเลือกยิงเองครับมูฮัมหมัดอุสมามูซาโอ้โหเด็ดขาดมากจังหวะสวนกลับของทีมไทยจากความผิดพลาดของคิวบาเองครับและมีตัวเลือกด้วยจะยิงเองหรือจะให้อิทธิชาและสุดท้ายตัดสินใจซัดเองครับมูฮัมหมัดอุสมามูซาทำให้ไทยหนีไปเป็นเจ็ดต่อสาม
ดูจังหวะนี้อีกทีครับ พอตัดได้จิ้มหลุดไปนี่โอ้โหมีตัวเลือกนะครับจะยิงเองหรือจะจ่ายให้เพื่อนก็ได้แต่ว่าสุดท้าย คือกองหน้าระดับโลกแบบนี้เนี่ย โอ้โหส่วนใหญ่ก็ไม่พลาดนะครับจังหวะแบบนี้เอี้ยวตัวตามสเต็ปเลยครับดูครับคลึงมาแล้วเอี้ยวปั่นด้วยขวาครับเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับ
เพื่อนนะครับโดนตัดมาได้ครับมาร์ติเนสเลือกยิงลูกนี้โอ้โหแล้วเป็นประตูด้วยเหมือนกันครับ โอ้ไล่มาเป็นสี่ต่อเจ็ดครับอ่าครับอภิวัตรเลือกให้ใครลุยไปเองครับทางขวามีรณชัยแล้วเลือกยิงเองลูกนี้เป็นประตูครับโอ้โหซัดแบบมั่นใจมากครับลูกนี้
เควินเรด้าเนี่ยต่อให้พุ่งยังไงก็ไม่ทันเลยครับ ลูกนี้พุ่งเป็นจรวดเลยครับ
แล้วเราได้สวนกลับนะครับหน้าประตูก็ไม่มีใครยิงได้หรือเปล่าครับจิรวัตรให้มาแล้วมูฮัมหมัดอุสมานมูซาครับซัดลูกนี้โล่งๆหนีไปเป็นเก้าต่อสี่โอ้โหยกมือไหว้ขอบคุณเลยครับ จิรวัตรสมวิเชียรเนี่ยให้มาแบบนี้นี่มูฮัมหมัดอุสมานมูซาต้องขอบคุณจริงๆครับเพราะว่าพี่ให้มาดีเหลือเกิน
แล้วมูฮัมหมัดอุสมานมูซาลูกแบบนี้เนี่ย ใส่สกอร์รอไปครับ
มาอยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับวันนี้แล้วซัดไกลครับโดยมริยอนแต่ว่าไปติดบล็อกของทางอิทธิชาทางสลาวุธซัดไกลอีกครั้งหนึ่งอู้รับหลุดครับ อาอารุษเซนบัต แล้วเปิดยาวขึ้นมาแรงไปหน่อยอ้าวออกมาเตะบอลวืดแล้วอู้ลูกนี้ชนเสาเด้งกลับมาซ้ำเรียบร้อยครับ สลาวุธพลาพึก โอ้จากความผิดพลาดของเอเดนเปเรสครับออกไปสกัดบอลแล้วกลายเป็นสกัดบอลพลาดนะครับอืมแล้วมีสัญญาณหมดเวลาการแข่งขันครับ ทีมไทยก็เอาชนะคิวบาไปได้สิบประตูต่อห้านะครับ ก็ต้องชมความยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยนะโดยเฉพาะ การเจอกับคิวบาในวันนี้ที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ